ห้าห้า เลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าวางผิดจุดก็กันทรัพย์ได้นะคะถ้ามีเยอะเกินไปก็ไม่ดีค่ะทำให้เป็นคนที่เฉื่อยไม่ active นะคะแต่แนะนำค่ะว่าชุดคู่เลขนี้ควรมีในเจ็ดตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะเพียงแต่ต้องวางให้ถูกตำแหน่งค่ะมาดูกันค่ะว่าเลขห้าประกบกับชุดคู่เลขอะไรบังเกิดผลดีกับตัวเรานะคะห้าหนึ่งผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ความจำดี ห้าสามผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีคนเกรงใจเหมาะสำหรับใครที่มีลูกน้องนะคะห้าสี่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมอบหมายงานดีๆให้ซึ่งแน่นอนค่ะบังเกิดผลดีในเรื่องของการเงิน ห้าห้าก็ถือเป็นความเป็นมงคลเหมือนกันแต่อาจจะต้องวางให้ถูกตำแหน่งนิดนึงนะคะห้าหกมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามาตลอดซึ่งถ้าวางถูกตำแหน่งนะคะก็เกิดผลดีในเรื่องของการงานและการเงินเนื่องจากหกหมายถึงเงินและความสุขนะคะห้าเก้าปล่อยวางมีสติสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชุดคู่เลขนี้นะคะถ้าวางถูกตำแหน่งแล้วเราก็กลายเป็นยันพลังตัวเลขได้เลยค่ะค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเลขห้าถ้าประกบกับชุดคู่เลขอะไรนะคะเป็นชุดคู่เลขที่เกิดผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ